ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิป
นี่หาดอะไรนะหาดน้ำเค็ม
หาดน้ำเค็ม
ว้าว นู่นคลื่นแรงมากตรงนู้นน่ะ
บาย
หน้า
ไม่ไป
คลื่นแรงมากเลย
แล้ว
ไม่กด
<laughs>
เท้าหายเลย
เออมันดูดมันดูด
นู่นไงพระอาทิตย์
เดี๋ยวไฟทำได้ไหมล่ะ
เนี่ยได้นี่ดูดิป๊าป๊าก็โดนดูด
เราต้องดูพระอาทิตย์ตก
ป๊าโดนดูดแล้ว เนี่ยเข้า
ไข่เค็มถ้าตอนใกล้จะตกไข่เค็ม
หืมนี่เหรอ
ตอนใกล้จะตกดินอาจจะเป็น
ดึงไม่ขึ้นแล้ว โดนดูด
<laughs>
นี่ดึงไม่ขึ้นนะนี่
ไม่ได้เอาชุดมาเสียดายไม่ได้ชุดมา
หืม
เสียดายไม่ได้ชุดมาเล่น
เออก็นั่นแหละ
ดูแล้ว
เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดเอาต่อสามล้อเอาชุดใส่มาใส่ถุงมา
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายตอน พระอาทิตย์ตกดีกว่า
<coughs> ไม่ไอเนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้าเอาต่อสามล้อใช่ไหม
อ่าฮะ
ได้พาของกินของอะไรมาด้วย
อืม อ๋อตรงนี้แรงไปดูตรงนี้ก่อนมาแล้ว
น้ำมันเริ่มขึ้นแล้วถอยมาหน่อย น้ำมันเริ่มขึ้นแล้วกลับไปฝ่ายเด็กเขานู่น
ไปฝ่ายนู้น
แรงละขึ้นแรงละ
เฮ้ย
บ่อทราย ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีปูแมงกิน ฝั่งนี้ปูไม่มีเท่าไหร่แต่มีรูอยู่นะ ดูตรงเนี้ย เด็กๆนี่
อะไร
ดินทรายไง
มันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างใต้นี่มันพอง
มีอะไร ไม่มีอะไรเนี่ย ไหน โอ้
ไปฝั่งนู้น
ไหนฝั่งไหน
ไปฝั่งนู้น
มั่วบางสัก
อ๋อนู่นบางสัก
บางสักนี่น้ำเค็ม
มีให้ดีเอาร่มมากาง นั่ง
ทางทำไมเรามาตอนเย็นๆ
แล้วเออตอนเย็นได้ มาข้าวหอม มากินข้าวตรงนี้เหรอ
กินข้าวนี่แหละ เออสบายนะ มาแบบนี้แล้วมันเหมือนได้พักผ่อน
ลมเย็นดีลมแรงเนาะทะเลไม่ร้อนเลย ทะเลไม่ร้อน เรารอดูพระอาทิตย์ตกไหมหรือว่าจะกลับเลย
กลับแลไม่ได้กินข้าวที
นี่จ๊ะ